คลิปนี้มาให้กำลังใจพี่น้องคนลาวทุกคนครับ ที่เข้ามาใช้แรงงาน มาหาเงินหาทองส่งกลับบ้าน ก็ขอให้สู้ๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ใครจะว่าใครจะด่า ก็ไม่เป็นไรทุกคน ผมคิดว่าคนไทยใจดี รับพี่น้องคนลาวเสมอ เรามาทำงานหาความฝัน ส่งเงินให้ครอบครัว สร้างครอบครัว ให้กินดีมีใช้ ผมคิดว่าทุกคนมีความฝันเหมือนกัน คนไทยไปทำงานที่ต่างประเทศ เขาก็มีความฝันทุกคน ไม่ต่างจากคนลาว คนลาวมาทำงานที่เมืองไทย เขาก็มีความฝัน มีจุดหมาย คือสร้างครอบครัวให้มั่นคง ให้อยู่ดีกินดี เหมือนกันทุกคน เรามันเป็นคนจน ต้องหาเงินหาทองสร้างครอบครัวทุกคน ยอมเหนื่อย ยอมท้อได้ แต่ต้องสู้เพื่อครอบครัวทุกคน เป็นผู้นำครอบครัว ดิ้นรนเพื่อที่จะเข้ามาทำงานใช้แรงงาน พี่น้องคนไทยบางคนไม่เข้าใจ มาใช้แรงงานที่เมืองไทย เป็นทาสคนไทย มันไม่ใช่ทุกคน สมัยนี้ยุคนี้ไม่มีทาสแล้วทุกคน ไม่มีใครบังคับใครทุกคน เขาเต็มใจทำก็ได้เงิน ความอดทนเท่านั้นทุกคนที่จะสำเร็จ ขอให้พี่น้องคนลาวทุกคนเข้าใจ พี่น้องคนไทยไม่เคยรังเกียจ ใจดีด้วยซ้ำ เราเป็นภาษาที่คล้ายๆกัน พูดกันรู้เรื่องทุกคน ใครไม่เข้าใจก็ช่างเขา ต่างคนต่างความคิดทุกคน แต่ถ้าได้เปิดใจว่าคนไทยเป็นคนใจดี สยามเมืองยิ้ม แล้วจะรู้ว่าเมืองไทยน่าอยู่ เราไม่เคยทอดทิ้งคนลาว คนลาวก็เหมือนกับพี่น้องคนไทย เราเป็นประเทศพี่น้องกันทุกคน สามัคคีปรองดองกัน มีอะไรช่วยเหลือกันทุกคน เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนลาวที่มาทำงานที่เมืองไทยด้วยครับ ไม่ต้องไปสนใจ ตั้งใจทำงาน หาเงินหาทอง ส่งกลับบ้านให้ได้มากที่สุดทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนจะสำเร็จได้ ถ้าอดทน ไปฟังคำคนอื่นไม่มีประโยชน์ทุกคน ถ้าสิ่งไหนที่มีประโยชน์ เราเอามาใช้กับชีวิตของเรา ถ้าสิ่งไหนไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องเก็บมาคิดทุกคน ไม่ต้องเก็บมาใช้ มันไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเจริญ คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนลาว ที่มาใช้แรงงานมาทำงานอยู่ที่เมืองไทย ก็ขอให้สู้ๆ อดทน